สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมา ให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ เดือนนี้แม่หมอติดภารกิจงานประจำนะคะ ไม่สามารถที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับดาว การอ่านโหราศาสตร์สากลลงให้ได้ในเดือนสิงหาคมนี้ต้องขออภัยจริงๆนะ เดี๋ยวเดือนหน้าทางแม่หมอนะคะ จะพยายามทำให้เต็มที่ทุกราศีเนาะ อันนี้ก็เลยจะขออนุญาตเป็นไพ่ทาโร่อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทางไพ่ ทาโร่นั้นต้องการบอกหรือแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้บ้างนะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีไพ่ Major Arcana มาทั้งหมด ใบแรกนะคะเป็น The Empress นะ ใบที่สองเป็น The Star นะคะ และใบที่สามเป็น The Fool นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะ หลายๆท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรตั้งครรภ์เนาะ แล้วก็ได้ออกไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ที่คุณ ตั้งใจจะไปได้ด้วย บางท่านมีเกณฑ์นะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในหลายๆอย่างในทุกๆด้านเนี่ยขึ้นไปมากขึ้น มีคนสนับสนุนมากขึ้น และเป็นแม่คนอย่างที่บอกด้วยเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ส่วนใหญ่มานะคะ มีไพ่ดาบ ไพ่ไม้เท้า และไพ่ถ้วยมานะคะ ไพ่ดินแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึก และความมุ่งมั่นตั้งใจเยอะมากๆเนาะ ใบแทนตัวคุณเองนะคะ ใบแรกเป็น สามไม้เท้านะเอ้ยขอโทษค่ะสามดาบ ซึ่งแสดงว่าชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านนะคะ มีเรื่องราวให้รู้สึกอึดอัดหงุดหงิดใจ ช่วงนี้อารมณ์เสียบ่อยได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะ เรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาต่างๆรอบด้านในเดือนนี้บอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ เหนื่อยหน่อยนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เพราะมีไพ่สามดาบแทนตัวคุณเองแล้วยังมี Eight of Swords อีกนะคะ บอกได้เลยว่าหลายๆอย่างของคุณต้องเข้าไป จัดการแก้ไขปัญหานะ มีเจ็ดไม้เท้ามาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานของคุณหลายๆอย่างก็เข้ามารุมเร้ากับตัวคุณ ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่มีความเกรงอกเกรงใจนะคะ ชอบให้ความช่วยเหลือและดูแลผู้อื่นนะ และยังเป็นคนที่มีนิสัยนะคะ ชอบสร้างนะ สร้างในที่นี้คือ สร้างผลงานขึ้นมา ในเรื่องดีๆนะคะ สองคือทำเกี่ยวข้องกับปากท้อง คุณจะมีความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขจากคน รักนะคะ หรือเห็นเพื่อนร่วมงานมีความสุขเนี่ย เพราะฉะนั้นงานหลายๆอย่างของคุณน่ะ มันค่อนข้างที่จะทำให้ เขาอะเพื่อนร่วมงานของคุณบางคนเนี่ย เขาก็เอาเปรียบคุณได้จากตรงนี้นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหลายนะคะ อย่างที่บอกชาวลัคนาราศีพฤษภ นะ มีดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวประจำราศีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกิน ความสวยความงามการเงินนะคะ ความเป็นแม่ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากพอสมควร ในเดือนนี้ยังมีไพ่ Empress เข้ามานะคะ มี The Star เข้ามาด้วย เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณ จะมีความเป็นแม่ในตัวเองสูงมากๆในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดี นะ บางทีความเกรงใจหลายๆอย่างเนี่ย ทำให้คุณเดือดร้อน นะ เนี่ยมีไพ่แปดถ้วยเข้ามานะคะ ยังมี Queen of Cups อีก นี่นะ แล้วก็ยังมีสี่ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเดือนนี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนะ The Star ก็ยังมีความเป็นน้ำนะ เพราะว่าเป็น เห็นเสือตัวนี้ไหมคะ กินน้ำในบ่อเนาะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีความเป็นธาตุน้ำอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกคุณคือคุณต้องมีความหวัง นะ ถึงแม้คุณจะเบื่อคุณจะอะไรนะคะ ดูให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆว่าเดินถูกทางไหม อยู่ในจุดที่ถูกที่หรือเปล่านะคะ บางอย่างเนี่ยพอใจในสิ่งที่มีก่อน เพราะมันเป็นไพ่ที่คุณมาแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองเท่าไหร่ เนาะ เนี่ยมันเป็นสามดาบมา และยังมีไพ่แห่งความรู้สึก อะไรก็ไม่รู้มารุมเร้าฉันเหลือเกิน เยอะเหลือเกินเนี่ย มาทั้ง เจ็ดไม้เท้าก็มานะคะ หลายๆอย่างคุณอยากจะมีอิสระ เนาะ คุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้ ในเรื่องงานคุณอึดอัด คุณคับข้องใจ คุณออกไปไหนไม่ได้ คุณอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานถามว่าทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่คุณต้องหางานไว้รอเลยนะ ค่อยๆหา ค่อยๆยื่นทางผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยแหละ นะคะ แล้วจะเจอที่บอกว่าคุณมีความเป็นแม่ในตัวเองสูงในเดือนนี้นะ โดยปกติคุณก็มีความเป็นแม่ชอบดูแลคนที่คุณรักให้อิ่มท้องอยู่เสมออยู่แล้วเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินคุณมักจะไม่ค่อยขาด นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นของกินในตู้เย็นคุณค่อนข้างที่จะมีครบ อาหารของคนในบ้านคุณก็ค่อนข้างที่จะมีครบด้วยเช่นกัน เพราะอะไร หนึ่ง คุณมีความเป็นมีไพ่แม่ที่ดีสมบูรณ์แบบที่สุด แม่ในอุดมคติของทุกๆคนคือ Queen of Cups แล้วยังมี The Empress เข้ามาอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าทำเพื่อครอบครัวแล้วคุณอดทนถึงที่สุดมากๆนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าทุกๆอย่างนะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจไม่ไหวจริงๆ จงเลือกให้ถูกทาง เพราะตอนนี้เหมือนคุณกำลังทำงานในด้านที่ผิดทางผิดที่อยู่ ถ้าคุณคิดที่จะออกจริงๆ อย่างที่บอกยื่นเรซูเม่หาไว้เลยนะคะ กลับมาอยู่บ้านดูแลคนในครอบครัว คุณก็อยู่ได้ไหม ถามละว่า อยู่ได้ไหม อยู่ได้นะคะ เพราะว่ามีคนคอยดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ อาจจะเป็นสามีคุณ เป็นภรรยาคุณนะ คุณก็จะมาอยู่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านแบบนี้นะคะ หากท่านไหนคิดที่จะสมัครงาน หางานใหม่ในเดือนนี้ถามว่าจะได้หรือยัง นะ ขยันนะคะ ขยันหน่อยในการยื่นเรซูเม่นะคะ ทำตัวเองให้น่ารัก ยิ้มง่ายๆ ชีวิตไม่ต้องไปเครียดกับมันมากเสมอไป The Fool เป็นเด็กที่ร่าเริงนะคะ The Fool เป็นคนที่ทำอะไรโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะ นะ แต่คุณเนี่ย ตอนนี้ในเดือนนี้คุณกลับทิปคิดรอบด้านสระตะในทุกๆอย่าง มันก็เลยทำให้ เวลาคุณจะทำอะไรเนี่ย คิดแล้วคิดอีก ถูกไหมนะ ดีไหมนะ คุ้มค่าไหมนะ แบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ ติดไปหมด เพราะว่าเดี๋ยวอันนั้นก็ไม่ดี เดี๋ยวอันนี้ก็ไม่ใช่ คุณจะมีหลายๆอย่างมาทำให้ตัวคุณเองนี่แหละ หงุดหงิดใจ ความเครียดหลายๆอย่างก็มาจากการหงุดหงิดใจของคุณเองเนาะ คิดเยอะของคุณเองนี่แหละ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เดือนนี้ในเรื่องการเงิน ของชาวลัคนาราศีมังกรอ่าขอโทษค่ะพฤษภ นะ มีเรื่องให้รู้สึกว่าเงินยังไม่พอใช้นะคะ มีเงินตึงมือ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ มีกระทั่งแม้กระทั่งคนที่มารบกวน ยืมคุณนะ เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะในการเงินมีความมั่นคงมั่งคั่งในด้านนี้ ดังนั้นแล้วเขาก็เลย อยากจะขอรบกวนคุณมาพึ่ง ความใจดีของคุณในตรงนี้ เพราะยังไงคุณก็มี The Star มี Empress นะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะให้ ก็กล้าที่จะปฏิเสธหน่อยนะคะ ถามว่าให้ยืมแล้วจะได้คืนไหม ค่อนข้างที่จะได้คืนยากหน่อยนึง ถามว่าไม่ได้คืนเลยไหมก็ไม่ใช่ แต่คือการคืนของเขาเนี่ยมันจะเป็นการที่ทยอยคืนให้คุณทีละเล็กทีละน้อย ยืมพันหนึ่งคืนทีละร้อยหนึ่งคืนทีละห้าสิบ กระจุกกระจิกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ค่อยๆดูไปนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ อย่าให้ยืมถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจเนาะ การลงทุนในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภยังไม่แนะนำนะคะ ยังไม่แนะนำเพราะว่ามันมีไพ่แห่งความผิดหวังเป็นสามดาบมา ยังมีแปดถ้วยมา เจ็ดไม้เท้า คุณลงปุ๊บลงทุนทำอะไรปุ๊บเนี่ย มันจะมีคู่แข่งเข้ามาทันที ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ดูโลกความเป็นไปก่อนนะ มีสี่ถ้วยด้วยนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่า คุณจะรู้สึกว่าพอทำไปแล้วได้มาน้อยเนี่ย ไม่พอใจแล้ว อยู่ได้ไม่พอแล้ว นะคะ เดือนนี้ การเงินคุณไม่ได้แย่ แต่ถ้าคุณใช้ผิดพลาดเมื่อไหร่ มีปัญหาเพราะความไม่พอใจหรืออึดอัดใจของคุณเองนั่นเองนะคะมีคนคอยสนับสนุนคุณไหมมีแน่นอนอย่าหมดความหวังนะคะโดยเฉพาะแม่ของคุณผู้ใหญ่ในบ้านของคุณครอบครัวของคุณนี่แหละจะเป็นคนคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในเรื่องการเงินต่างๆแน่นอน นะหมั่นนะคะสายมูนะใครจะมูนะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ นะคะ ไปไหว้นะพระแม่รัศมีนะคะหรือพระแม่โพธิ์ศพ นะ แล้วไปอธิบายขอท่านนะคะว่าคุณกำลังจะประสบพบเจอปัญหาอะไร ขอให้ท่านช่วยปัดเป่าไปสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถพ้นทุกข์ตรงนี้ได้คือผลบุญที่คุณทำมาสะสมมากน้อยเพียงไหนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่เคยทำบุญเก็บสะสมกองทุนตรงนี้เอาไว้เลยนะหมั่นกรวดน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วจะดีหน้าบ้านถ้าเกิดมีของวางรกระเกะระกะ เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะโดยเฉพาะพวก หมอน เสื้อผ้า อาหารของกินของใช้ของลูก หรือคนในครอบครัวนะคะจัดให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้ทำให้การเงินในบ้าน หมุนเวียนได้ดีขึ้นกลางบ้านถ้าอะไรเสียอะไรพัง นะ ก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะบางท่านก็อาจจะมีน้ำแอร์รั่วบ้างนะคะหรือว่าหลังคารั่วบ้างก็ ซ่อมให้ดีเนาะหลังบ้านก็เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะห้องครัวต้องมี ระเบียบเรียบร้อยที่ชัดเจนนะ แล้วคุณจะ ทำให้การเงินโฟลว์มากขึ้นนะคะหลายๆอย่างในชีวิตของคุณจะเปิดทางมากขึ้นแม้กระทั่งรถคุณก็เกี่ยวด้วยเช่นกันนะในเดือนนี้ถามว่ามีอุบัติเหตุไหม ดูแล้วไม่มีนะคะจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคือฟกช้ำดำเขียวเลือดตกยางออกนิดหน่อยคือ มีดบาด นะมีดบาดเพราะว่ามันมีอะไรมีสามดาบคู่กับหนึ่งดาบด้วย นะมีดบาดเดินเตะโต๊ะแบบนี้นะคะดูหนทางให้ดีนะอย่ามัว จิ้มแต่โทรศัพท์มือถือนะคะหรือดูอะไรที่คุณ ชอบเพลิดเพลินมากเกินไปเวลาเดินเหินเปิดไฟให้สว่างด้วยนะคะ นอกนี้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่าจากที่ดูแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรในเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะความเครียดจากเรื่องงานปัญหาสะสมรุมเร้าต่างๆทำให้คุณนอนไม่หลับนะปรับปรุงเวลานอนใหม่นะคะกินอาหาร ให้ดีและมีประโยชน์นะออกกำลังกายให้พอเพียงนะคะแล้วจะช่วยได้บางท่านนะเครียดมาก จนมีเรื่องส่งผลต่อหัวใจเนาะมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดหัวใจ กินข้าวได้น้อยลง แบบนี้นะปวดเมื่อยตามร่างกายด้วยนะคะทุกอย่างส่งผลขึ้นมาจากจิตใจก่อนเลยตัวคุณจิตใจไม่สบายใจมันก็จะส่งผลในตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ปรับปรุงดูแลตัวเองใหม่ นะคะ คุณเนี่ย อยากได้อะไรในเรื่องเกี่ยวข้องกับทุกๆอย่างกลับไปถามใจของคุณเอง นะ กลับไปถามใจของคุณเอง นะคะ คุณไม่ได้มีชีวิตที่ ลำบากยากเข็นถึงขั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้ มันอยู่ที่ความพอใจในสิ่งที่คุณมีหรือเปล่า นะ ต่อมาในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คนโสดในเดือนนี้ยังไม่ลืมเรื่องราวของคนรักเก่านะคะ บางท่านเพิ่งเลิกลากันมาเนี่ย คุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้เนาะ ให้เรามาระวังนะคะว่า จะมีนะคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เข้ามาชอบพอคุณนะ แล้วจะนำเรื่องยุ่งยากของคุณมาให้คุณด้วยนะคะ แต่หลายๆท่านจากที่มองเนี่ย คุณยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้ ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังห่วงหาและอาทร และตัวคุณก็ยังไม่เปิดใจรับใครด้วย นะคะ เดือนนี้คุณต้องมีความหนักแน่นให้เยอะๆหน่อยนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ระวังความหงุดหงิดทั้งหลายของคุณ เจ้าอารมณ์ของคุณจะทำให้เสียงานเสียการได้นะ ต่อมาในเรื่องความรักคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะเริ่มมีนะคะ ความคิดบางอย่างที่มองเห็นไปถึง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ในอนาคตคุณจะมานั่งชั่งใจแล้วว่า ถ้าคุณยังรอเขาอยู่ หรือ พูดคุยกันต่อไปอย่างนี้นะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้มากมายหรือสูงแค่ไหน สเปคคุณจริงๆอ่ะชาวลัคนาราศีพฤษภคุณเลือกเยอะ คุณเป็นคนช่างเลือก คุณเป็นคนชอบคนที่ดูดีและมีเสน่ห์ หล่อ ฉลาด หลายๆอย่างเนี่ย มันหาได้ยากในคนคนเดียว เพราะฉะนั้น คนคนนี้ถ้าเกิดเขาไม่ตอบโจทย์คุณ คุณตัดสินใจจบ ความสัมพันธ์ไปเลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเพียบพร้อมมากพอนะคะ คุณยืนหยัดที่คุณยังจะรอเขาอยู่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แต่ต้องสืบดูให้ดีๆนะ ว่าเขามีครอบครัวเขาแล้วหรือยังนะคะ ถ้ามีแล้วก็ เลือกเดินบนทางที่ถูกต้องดีกว่าทำร้ายจิตใจตัวเองต่อไปนะ ยังไงความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าเกิดมันเริ่มต้นแล้วมันผิดพลาดมาตั้งแต่แรก มันก็จะไม่ส่งผลดีกับในเรื่องความสัมพันธ์ระยะยาวต่อไปในอนาคต ต่อมาคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องความหึงหวง การระหวาดระแวงหงุดหงิดใจทั้งหลาย รู้สึกว่าไม่พอใจคนรักของคุณ ในเดือนนี้นะคะ อยากจะเลิก อยากจะ จบปัญหาความสัมพันธ์ครั้งนี้เหลือเกิน ฉันรู้สึกฉันเบื่อ ฉันรู้สึกฉัน ไม่พอใจที่เขาดูแลคุณได้ไม่ดีเหมือนเดิม มีเวลาให้คุณน้อยลง ไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการ นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ลองคิดทบทวนให้ดีนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี้ยมันเกิดมาจากอะไรนะคะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ คุณ ไม่รู้สึกไม่ดีในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ อยากให้เขามีเวลาให้คุณบ้างนะคะ คุณก็ต้องกล้าที่จะบอกเขาหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาปุ๊บเดินหนีไม่พูด ไม่พูด เขาคนรักของคุณเขาก็ไม่มีทางรู้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็อยากให้คนในครอบครัวเขาอยู่สบายนะคะ คนรักของคุณเขาก็อยากเอาเงินมาดูแลคุณ หาเงินมาดูแลครอบครัว มาดูแลตัวคุณ พาคุณไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่น แต่ด้วยความที่ว่าพอเขาอยากจะมีเงินเยอะๆ เขาก็ไปทุ่มเทเวลาให้งาน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า มีความหงุดหงิดใจ คุณอยากจะออกไปเที่ยว คุณอยากจะไป ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันกับเขาเนี่ย แต่มันกลายเป็นว่าเวลาไม่ลงรอยกัน เพราะฉะนั้นระวังคำพูดตัวเองหน่อยนะคะ พูดกันดีๆนะ พูดกันดีๆ แล้วเจ็ดไม้เท้ามาเนี่ยก็ต้องระวัง คำพูดบางอย่างที่เอาแต่ใจเอาไว้ด้วยนะคะ บอกให้ดีนะ อย่าเปิดโอกาสให้มือที่สามเข้ามานะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเปิดโอกาสให้มือที่สามเข้ามา แสดงว่าใจคุณเริ่มหมดรักคนรักของคุณแล้วนะ หากท่านไหนอยากมีบุตรในเดือนนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ที่จะมีบุตรได้นะคะ บางอย่างเนี่ยคุณมีความคาดหวังในเรื่องเกี่ยวกับการมีบุตรมานานนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เดือนนี้คุณจะได้สมหวังดังใจปรารถนานะคะ เอ็มเพสมาคู่เดอะสตาร์ คุณจะได้รับบุตรบางอย่างเนี่ย ทำไปเถอะ เหมือนกับว่าอะไร ไปเที่ยวกันฮันนีมูนครั้งนี้เนี่ย โดยที่มีความสุข โดยที่คุณไม่คาดคิดอะไร อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะ เขาจะมาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว เนาะ จะสมใจปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นบอกรักกันเยอะๆ กอดกันให้มากๆนะคะ ยังไงมีเอ็ม มีราชินีถ้วยมาด้วย มีสิทธิ์ที่จะสมหวังตั้งใจปรารถนาแน่นอน อยากมีบุตรก็ลองไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ เนี่ย ที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องการมีลูก ขอลูกเนี่ยก็จะเป็นที่ไหนนะ บางท่านก็จะไปขอที่ ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ บางท่านก็ไปขอที่ ไหนอะ ย่านาค หลวงพ่อโสธรหรืออะไรแล้วแต่แต่ละ ที่แต่ละคนแต่ละบุคคลที่มีความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อกันนะคะ ถ้าคุณศรัทธาหรือคุณนับถือศาสนาอะไรคุณก็ หากคุณนับถือศาสนาคริสต์และอิสลาม คุณก็อธิษฐานต่อพระเจ้านะคะ ปฏิบัติ บ่อยๆ เนาะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง คุยกันความเครียดน้อยลง หลายๆอย่างเมื่อคุณพร้อมจิตใจพร้อมถึงเวลาท่านจะประทานให้คุณเอง นะคะ ต่อมาในเรื่องเกี่ยวข้องกับสภาวะจิตใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า คุณเนี่ย ต้องกลับไปดูบ้านภายในใจของคุณ หรือร่างกายของคุณอย่างไรนะคะ ไพ่โฮมให้แพะโฮมแนะนำนะ บ้านของตัวคุณเองนะคะ ระวัง ระวังเรื่องการใช้เงินในทุกๆด้านนะคะ ยังไงก็มี The Fool เข้ามานะ อ่ะ ต่อมาใบแรกนะคะของไพ่ Home Acceptance นะคะ ยอมรับนะ ยอมรับความเป็นตัวคุณเองก่อน ยอมรับความเป็นจริงก่อนนะคะ ยอมรับในทุกๆอย่างที่อยู่รอบๆตัวว่าตอนนี้คุณกำลังเจอสภาวะอะไรนะคะ เป็นแบบไหน อย่าเพิ่งมีความใฝ่ฝันทะเยอทะยานมากจนเกินตัวเองไป เพราะว่าการคาดหวังที่มากเกินไปหรือการ เรียกว่าทะเยอทะยานหลายๆอย่างมันจะทำให้คุณน่ะหมด ไฟในสิ่งที่คุณต้องการทำและกำลังใจต่างๆลงไปได้เนาะ ต่อมา support นะคะ หมั่นดูแลสนับสนุนตัวเองและร่างกายของคุณอยู่เสมอ คนรอบข้างอยู่เสมอ พูดให้ดีๆ สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ จะเข้ามาหาตัวคุณ คุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีคน support คุณนะ บอกได้เลยว่าคุณมีคน support คุณอยู่เสมอ แค่คุณไม่เคยเอ่ยปากขอเท่านั้นเอง ยังไง Empress ก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทุกๆคนอยู่ดีนะคะ คนที่เขารักคุณเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ กล้าที่จะบอก กล้าที่จะพูดหน่อยนะคะ และใบต่อมาใบสุดท้ายนะคะ Responsibility นะคะ จงมีเหตุมีผลนะ มีเหตุมีผลทุกอย่างมีที่มาและที่ไปมีพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ในทุกๆอย่างเริ่มต้นที่ความมีเหตุมีผลหนักแน่นมั่นคงด้วยตัวของเขาเอง ด้วยตัวของคุณเอง ทำอะไรให้มีความชัดเจนนะ แล้วทุกอย่างลงมือทำด้วยความค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วจะจบลงได้ด้วยดีนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณต้องเติมธาตุดินนะ เรามาดูกันว่านางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้บ้าง ใบแรกนะคะ เฟสนะ ขอให้คุณมีศรัทธา มีความเชื่อในทุกๆเรื่องที่คุณกำลังทำ มีไพ่ The Star มาเนี่ย ยังไงคุณต้องมีความหวัง มีความเชื่อ มีความศรัทธาด้วยตัวของคุณเองนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำในทุกๆอย่างนะ ต่อมา reward นะคะ แล้วผลลัพธ์จะออกมาอย่างที่ใจคุณปรารถนา เรื่องบางอย่างคุณต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง รางวัลชีวิตบ้างนะ อย่ารู้สึกว่าทำไปแล้วมันไม่ ไม่ควรให้รางวัลตัวเองในเรื่องที่คุณกำลังทำออกมาแล้วมันสำเร็จออกมาแล้วเนี่ย ให้รางวัลตัวเองบ้าง คุณจะได้มีกำลังใจในการสู้ชีวิตในการทำเรื่องราวต่อๆไป ชมตัวเองบ่อยๆนะคะ บอกรักตัวเองบ่อยๆ reward เนี่ย ยังไงคุณจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแน่นอน และใบสุดท้าย ใช้อัมแพนนะคะ คุณต้องกล้าที่จะก้าวออกไปข้างหน้า ลุยไปเลย ลุยไปเลย ทำเลย ลงมืออย่างที่ตั้งใจ มีความหวังเยอะๆ แล้วคุณจะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะขอให้เดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหาอะไร มีสติ มีปัญญามีความตั้งใจอย่างมุ่งมั่นและมีศรัทธา ค่อยๆแก้ไขปัญหาในเรื่องที่ กำลังเผชิญ และก้าวขึ้นไปสู่ เรื่องที่ตั้งใจประสบความสำเร็จอย่างสวยงาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ